บทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับการจำแนกดาวเคราะห์ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบ และองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันในคาบเรียนวิทยาศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของระบบสุริยะนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะว่าระบบสุริยะเนี่ยมันคืออะไรประกอบด้วยอะไรใช่ไหมคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะรายละเอียด ต่างๆนะคะของดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง มีลักษณะเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ การโคจรต่างๆสีของดาวเป็นอย่างไรนะคะ เราจะเห็นได้ว่าระบบสุริยะของเรานะคะ มันจะมีเป็นไงคะดาวเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ แต่ ดาวดวงที่นักดาราศาสตร์เนี่ยให้ความสนใจมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือดาวเคราะห์นะคะ ซึ่ง วันนี้เราก็จะมาดูการจัดจำแนกดาวเคราะห์นะคะ ว่ามันจัดจำแนกได้เป็นประเภทอะไรบ้างนะคะ โดยใช้เกณฑ์อะไรในการจัดจำแนกด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามันจำแนกได้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก่อนนะคะ บทเรียนนี้นะคะจุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อนักเรียนเนี่ยเรียนจบบทเรียนแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถจำแนกดาวเคราะห์ออกเป็นประเภทต่างๆนะคะ ตามเกณฑ์ที่ใช้แบ่งได้นะคะ เมื่อเรียนจบบทเรียนนะคะ จะต้องสามารถจัดจำแนกนะคะ ดาวเคราะห์ออกเป็นประเภทต่างๆ ตามที่ เราใช้เกณฑ์ที่มาใช้ในการแบ่งได้นะคะ ไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เราสามารถจัดจำแนกดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงเนี่ยได้ตามเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะคะ เกณฑ์อันที่1นะคะที่เรานำมาจัดจำแนกนั่นก็คือวงโคจรของโลกเป็นเกณฑ์นะคะ เราใช้วงโคจรของโลกเป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนกนะคะ เราก็จะจัดจำแนกดาวเคราะห์ได้เป็นดาวเคราะห์วงในกับดาวเคราะห์วงนอกนะคะ ซึ่งดาวเคราะห์วงในนั่นก็คือดาวเคราะห์ที่มันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลกนะคะ ซึ่งเป็นไงคะ ถ้าจากภาพที่เราเคยเรียนมาแล้ว นึกภาพออกไหมคะ มันจะมีอยู่2ดวงใช่ไหมคะที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลก นั่นก็คือดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นั่นเองนะคะ อย่างที่เราเห็นภาพนะคะ อันนี้คือดาวพุธใช่ไหมคะ อีกดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์นั่นเองนะคะ อันนี้คือดาวเคราะห์วงในนะคะ ต่อไปเราไปดูดาวเคราะห์วงนอกกันนะคะ ดาวเคราะห์วงนอกมันก็หมายถึงดาวเคราะห์ที่มันเป็นไงคะ อยู่ไกล จากดวงอาทิตย์มากกว่าโลกนะคะ นั่นก็คือดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนนั่นเองนะคะ อันนี้เราใช้เกณฑ์ก็คือวงโคจรของโลกเป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนกนะคะจำแนกได้เป็นดาวเคราะห์วงในกับดาวเคราะห์วงนอกนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนตามลำดับนะคะ ต่อไปเราไปดูเกณฑ์ที่ใช้แบ่งต่อไปนะคะ นั่นก็คือการใช้ลักษณะพื้นผิวเป็นเกณฑ์นะคะ ซึ่งการใช้ลักษณะพื้นผิวเป็นเกณฑ์เนี่ยเราจะแบ่งได้เป็นดาวเคราะห์หินนะคะ ซึ่งได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก แล้วก็ดาวอังคารนะคะ ซึ่งดาวเคราะห์หินเนี่ยหมายถึงดาวเคราะห์ที่มีพื้นผิวแข็งเป็นหิน แล้วก็มีชั้นบรรยากาศบางๆห่อหุ้ม ยกเว้นดาวอะไรคะ ยกเว้นดาวพุธใช่ไหมคะ เราเรียนไปแล้วครั้งที่แล้ว เพราะว่าดาวพุธมันไม่มีชั้นบรรยากาศห่อหุ้มนะคะ ซึ่งดาวพุธมันจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดใช่ไหมคะ มันจะไม่มีชั้นบรรยากาศห่อหุ้ม อย่าลืมนะคะ การใช้ลักษณะพื้นผิวเป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนกจะจัดได้เป็นดาวเคราะห์หินจะมีอะไรเอ่ย ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก แล้วก็ดาวอังคาร อันนี้คือดาวเคราะห์หินนะคะ อีกประเภทก็จะเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะคะ หมายถึงดาวเคราะห์ที่มีส่วนประกอบเป็นแก๊สทั่วทั้งดวงนะคะ แต่อาจจะมีแกนเนี่ยเป็นหินขนาดเล็กอยู่ภายในนะคะ พื้นผิวจึงเป็นบรรยากาศที่ปกคลุมด้วยแก๊สมีเทน แอมโมเนีย ไฮโดรเจน แล้วก็แก๊สฮีเลียมนะคะ ดาวเคราะห์แก๊สก็ได้แก่ดาวอะไรเอ่ย ที่สำคัญก็จะเป็นดาวพฤหัสบดีใช่ไหมคะ ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนนั่นเอง อย่าลืมนะคะ การใช้ลักษณะพื้นผิวมันจะจำแนกได้เป็นดาวเคราะห์หินกับดาวเคราะห์แก๊สนะคะ เกณฑ์ที่ 3 ที่เรานำมาใช้จัดจำแนกดาวเคราะห์นะคะ นั่นก็คือทิศทางการหมุนรอบตัวเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเกณฑ์อันที่ 3 ที่เราใช้แบ่งใช่ไหมคะ ดาวพุธ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ แล้วก็ดาวเนปจูน จะหมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกานะคะ ส่วนอีก 2 ดวงที่เหลือเนี่ยคือดาวศุกร์กับดาวยูเรนัส อันนี้จะต่างจากเพื่อนใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะหมุนรอบตัวเองในทิศตามเข็มนาฬิกา อันนี้เป็นการใช้ทิศทางการหมุนรอบตัวเองเป็นเกณฑ์ในการแบ่งดาวเคราะห์ใช่ไหมคะ ก็จะแบ่งได้เป็น 2 ประเภทนั่นก็คือ ดาวที่มันหมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มกับตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมคะ ทิศตาม ให้เราจำเป็นทิศตามเข็มนาฬิกาดีกว่าเนาะ มันมีน้อยกว่านั่นก็คือดาวศุกร์กับดาวยูเรนัสใช่ไหมคะ ที่เหลือก็จะเป็น หมุนทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูเกณฑ์ที่4นะคะ เกณฑ์สุดท้ายแล้วนะคะ บทเรียนนี้มีนิดเดียวเองนะคะ เกณฑ์ที่4ที่เราใช้จัดแบ่งนั่นก็คือการมองเห็นเป็นเกณฑ์นะคะ ซึ่งมันก็จะแบ่งได้เป็น2ประเภทเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจะแบ่งได้เป็นดาวเคราะห์ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ซึ่งก็ได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี แล้วก็ดาวเสาร์นะคะ อีกประเภทนะคะ ก็ต้องเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ต้องใช้กล้องโทรทัศน์นะคะ จึงจะสามารถมองเห็นได้นั่นก็คือดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนนะคะ จบบทเรียนแล้วเหรอเนี่ย บทเรียนนี้สั้นมากเลยใช่ไหมคะ การจัดจำแนกประเภทของดาวเคราะห์นะคะ เรามาสรุปความรู้กันดีกว่านะคะ ว่าที่เราเรียนไปเมื่อกี้เราจำได้ไหม แล้วก็เราจัดจำแนกได้ไหมนะคะ เกณฑ์การจำแนกดาวเคราะห์มีอยู่4เกณฑ์ใช่ไหมคะ เกณฑ์แรกเราจะใช้วงโคจรของโลกเป็นเกณฑ์ใช่ไหมคะ ลำดับที่2นะคะ เกณฑ์ที่2ที่เราใช้ก็คือลักษณะพื้นผิวนะคะ แล้วก็เกณฑ์ที่3เนี่ยเราจะใช้ทิศทางการหมุนรอบตัวเองนะคะ แล้วก็เกณฑ์สุดท้ายที่เราใช้แบ่งนั่นก็คือการมองเห็นใช่ไหมคะ เราไปดูเกณฑ์แรกนะคะ ที่เราใช้แบ่งก็คือวงโคจรของโลกเราจะจัดจำแนกได้เป็น2ประเภทนั่นก็คือดาวเคราะห์วงในกับดาวเคราะห์วงนอกใช่ไหมคะ ดาวเคราะห์วงในมีอะไรบ้างคะ ดาวพุธกับดาวศุกร์ใช่ไหมคะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นดาวเคราะห์วงนอกนะคะ ต่อไปเกณฑ์ที่ใช้แบ่งก็คือลักษณะพื้นผิวใช่ไหมคะ ลักษณะพื้นผิวก็จะจัดแบ่งได้เป็นดาวเคราะห์หินกับดาวเคราะห์แก๊สใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือดาวเคราะห์แก๊สนะคะ เรามาดูว่าดาวเคราะห์หินมีอะไรบ้างเอ่ย ก็คือดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก แล้วก็ดาวอังคารใช่ไหมคะ ส่วนดาวเคราะห์แก๊สก็จะเป็นที่เหลือใช่ไหมคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนนั่นเองนะคะ ส่วนลำดับสุดท้ายนะคะ ยังสิเนาะ ยังมีเกณฑ์ที่ใช้ทิศทางในการหมุนรอบตัวเองในการแบ่งนะคะ เกณฑ์ที่3นะ ก็จะแบ่งได้เป็น หมุนรอบตัวเองนะคะ ในทิศทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ อันนี้คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ ก็จะมีโลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ แล้วก็ดาวเนปจูนนะคะ ส่วนที่เหลือนั่นคือดาวศุกร์กับดาวยูเรนัสก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะคะ ลำดับสุดท้ายนะคะนั่นก็คือใช้ การมองเห็นเป็นเกณฑ์ในการแบ่งนะคะก็จะแบ่งได้เป็นมองเห็นด้วยตาเปล่าแล้วก็ ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าใช่ไหมคะ พวกที่มองเห็นด้วยตาเปล่าใช่ไหมคะก็จะมีดาวเสาร์ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีใช่ไหมคะ อันนี้ยืนบังเนาะดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะคะแล้วก็ ดาวที่มันไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าต้องใช้กล้องโทรทัศน์นั่นก็คือดาวยูเรนัสกับดาวเนปจูนนะคะ อันนี้หลักในการจำ เราอาจจะจำที่มันน้อยๆใช่ไหมคะอีกประเภทส่วนที่เหลือมันก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งอันนี้อาจจะเป็นทริคเล็กๆในการจำนะคะว่าเราใช้เกณฑ์อะไรแบ่งอะไรได้เป็นกี่ประเภทนะคะ เมื่อกี้ดูจากแผนภาพไปแล้วใช่ไหมคะแผนภาพสรุปต่อมาเรามาดูว่าเราจำได้แล้วก็เข้าใจมากน้อยเพียงใดนะคะมาทบทวนความรู้นะคะข้อที่1เนี่ยเขาถามว่าเมื่อใช้วงโคจรของโลกเป็นเกณฑ์ในการจำแนกสามารถจำแนกดาวเคราะห์ออกเป็น ประเภทใดได้บ้างนะคะเมื่อใช้วงโคจรนะคะวงโคจรข้อนี้ก็ตอบง่ายๆเลยนั่นก็คือ ดาวเคราะห์วงในกับดาวเคราะห์วงนอกใช่ไหมคะก็คืออยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลกแล้วก็อยู่ไกลดวงอาทิตย์มากกว่าโลกข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่1นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่2เมื่อใช้การมองเห็นเป็นเกณฑ์นะคะดาวดวงใดสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเขาบอกว่าเมื่อเราใช้การมองเห็นเป็นเกณฑ์นะคะดาวดวงใดสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย ข้อนี้ก็ตอบข้อ4นะคะนั่น ข้ององูนะคะนั่นก็คือดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวเสาร์นะคะอันนี้มันจะสามารถ เป็นไงคะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ต่อไปข้อที่3เกณฑ์ที่ใช้แบ่งดาวเคราะห์มีทั้งหมดกี่เกณฑ์เมื่อกี้เกณฑ์ที่ใช้แบ่งมีกี่เกณฑ์คะ4เกณฑ์ด้วยกันใช่ไหมคะอันนี้ง่ายๆเลยเป็นการทบทวนเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับบทเรียนนะคะสำหรับบทเรียนวันนี้นะคะก็หวังว่านักเรียนจะสามารถจัดจำแนกดาวเคราะห์ออกเป็นประเภทต่างๆตามเกณฑ์ที่เราใช้จัดจำแนกได้นะคะสำหรับครั้งหน้าเนี่ยเราก็จะไปพบกันในบทเรียนเรื่องอะไรยังไม่บอกดีกว่านะคะให้ติดตามชมในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ